สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
DBANNE Channel ครับ วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ครับ เราจะพาเด็กชายเราเนี่ยมา
มาลินมาเล่น
ปั่น balance bike ที่คาเฟ่แถวใกล้บ้านนะครับ วันนี้พาคุณยายมาด้วยครับเนื่องจากคุณยายอยู่บ้านแล้วเบื่อครับ ก็เลยออกมาเปิดหูเปิดตาบ้างนะครับผม ทักทายผู้ชมหน่อยแล้ว
Say hello ก่อน
อารมณ์ไม่ joy ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศการเล่น balance bike นะคะ
เราจะพาไปดูบรรยากาศครับ
ไม่สนใจแล้วอยากอยากขี่ balance bike โชว์อย่างเดียวเลยครับ
<laughs> ไปเล่นกัน let's go เร็ว
Let's go เร็ว
ปั่น balance bike จนเหนื่อยครับ ก็มานั่งพักก่อนนะครับ ไม่งั้นจะเป็นลมแย่เลยเพราะว่าแดดแรงมากนะครับ เด็กชายไหวไหมครับ ต่อไป next station ไปไหนต่อ
ไม่ไหว
ยังไม่ไหว
ตาไดเด้
ไปสไลเดอร์ยักษ์ต่อ โอ้โห ชอบไหมสไลเดอร์
ก็
โอ้ พร้อมลุยไหม ไปไปเล่นกัน let's go
ร้อนนะครับ เย้
เล่นเหนื่อยแล้วก็มาสั่งสมูทตี้สตรอเบอรี่ที่คาเฟ่กินนะครับไว้คลายร้อนก่อนกลับบ้านนะครับ วันนี้ครับวันนี้เหนื่อยมากไหม
วันนี้ ยังไม่เหนื่อยมาก
ยังไม่เหนื่อยจะเล่นอะไรต่อครับ
จะ เอาสตรอเบอรี่
อ๋อรอสตรอเบอรี่ก่อนถึงกลับได้ใช่ไหม
จะได้
โอเคงั้นบ๊ายบายท่านผู้ชมทุกคนครับไปครับ
บ๊ายบาย
บายไปแล้วนะครับ